เปิดบริษัทใหม่ไปพลางๆก่อนนะ เจนมาถึงแล้วโทรหาผมแล้วกันนะ ผมจะแนะนำเจนให้คุณอารู้จัก จ้าจ้าจุ๊บจุ๊บ
มาแล้วค่ะมาแล้วค่ะ
อืม อ่าสวัสดีครับ ผมมหาอาพงศ์นะครับ
โอ้ รอสักครู่นะคะผู้ชายมาแล้วค่ะผู้ชายมาแล้ว
ครับ
มาแล้วเหรอพี่แหววเป็นยังไงแล้วเขาหล่อมาในรูปหรือเปล่าอ่ะ
ก็พอไปวัดไปวาได้ค่ะหล่อน้อยกับแฟนพี่แหววนิดนึง
อืม
รอแป๊บนึงนะคะ
อะไรวะ
มาแล้วผู้ชายมาแล้วโอ๊ยตายแล้วฉันสวยพอหรือยังเนี่ย
อะไร งง
มาแล้วใช่ไหม ว้าว ว้าว หล่อ
ผมมหาอาพงศ์อะครับ
อุ้ยตายแล้วพวกคุณเอ๋ยนอกจากหน้าตาจะดีแล้วเสียงหล่อมากๆคุณต้น
เอ้าคุณรู้จักผมด้วยเหรอครับ
รู้จักสิคะรู้จักทุกซอกทุกมุมเลยค่ะคุณต้นขา
เอาเสียงลงมานิดนึงได้ไหมครับ
รู้จักค่ะคุณ
<laughs> คุณชื่ออะไรครับ
ดิฉันนะคะยินดีที่ได้รู้จักมากๆค่ะแนะนำตัวเลยก็แล้วกันนะคะดิฉันชื่อว่า
ครับ
ต้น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 
เอ้าคุณอาสวัสดีครับ มีโอ้ยเสียงสะดังคุณอา
โอ้ยต้น
ครับสวัสดีครับอา
โอ้ ยมาสักทีเราจะได้ปาร์ตี้ครอบครัวสุขสันต์ต้อนรับสมาชิกใหม่กันไง
ค่ะ
ครอบครัวสุข โอ้โธคุณอาคุณอานี่ไวไฟไม่ใช่เล่นนะอาทิตย์ที่แล้วยังไม่ท้องไม่โตขนาดนี้
อะ
นะ
featuring กันนะครับคนนี้เหรอครับ
โอ้
คนนี้ฮะ
ไม่ใช่ ไม่ใช่นี่มันยายแหววมันแม่บ้านอาปะโถเอ้ยนี่ถ้าอานี่นะอาเนี่ย จะมีเมียใหม่สักคนนี่นะโอ้โถ ต้องสาวกว่านี้เว้ย
โอ้ยนึกว่าจะเตะปี๊บดัง
แต่ที่บอกว่าเตะปี๊บดังนี่จริงๆถูกต้องว่ะอานี่นะ
คุณอา
เตะปี๊บนะโครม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 
ท่านน่ะท่านน่ะ
สุดยอดเลย
เจ็บเท้าไหม
ไม่เจ็บนี่โอ้โหจะไม่อยากจะคุย
นี่โอ้โห สุดยอดเลย
เฮ้ยอะไรวะ
อาเลี้ยงหมาด้วยเหรอครับ
คนค่ะ <laughs> คุณอาคะอย่ามัวแต่ฟุ้งฝอยค่ะเรื่องของหนู
โอ้ตายลืม เฮ้ยต้นนี่ไงหนูดาว
ครับ
สมาชิกใหม่ของครอบครัวเรา
โอ้โหคุณอาตกลงคนนี้เหรอครับก็โอเคนะครับคุณอา
นี่แกเจอกันแล้วเหรอ
เจอแล้วครับ
ปิ๊งปังกันแล้วเหรอ
ปิ๊งปังแล้วค่ะ
โอ้โหไม่เลวเว้ยสมแล้วที่เป็นหลานชายของคาสโนวาอมตะนิรันดร์กาลอย่างอาเว้ย
ปัง เดี๋ยวอาใจเย็นครับปิ๊งปัง อะไรกันนะครับคุณอา
อันนี้ต้องฟังอานะคือสมบัติอาเนี่ยยังไงก็ต้องตกเป็นของต้นใช่ไหม
ใช่ครับ
อาก็ต้องหาคนที่จะดูแลสมบัติของอาด้วยอาก็คิดว่ามีผู้หญิงคนนี้แหละที่ดีพร้อมทุกอย่างอาเห็นแต่เด็กๆแล้วก็วิธีการทำกับข้าวกับปลานะหาตัวจับยากจริงๆเลยอ่ะ
ตัวเท่านี้
โอ้ เดี๋ยวอาคงเข้าใจผิดแล้วนะครับคือที่ผมมาเนี่ยคือ ผมตั้งใจจะ
มาให้อาร่วมลงทุนตั้งบริษัทใหม่กับแกใช่ไหม
ใช่ครับ
อารู้หมดแล้วแต่ตอนนี้แกหยุดพูดได้เลยแล้วก็รีบทำความรู้จักกับดูดาวซะไปเลยไป
แต่ว่า
เชิญค่ะทางนี้ค่ะยินดีที่ได้รู้จักนะคะ
ไปเลยไป ไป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  นั่ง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 
นั่งทางนี้ก่อนค่ะคุณต้นค่ะ
นั่ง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 
เออ
ตรงนี้ไหมคะหรือว่าจะตรงนี้ ตรงนี้ก็ได้
คุณอาครับผมขอตัวไปเข้าห้องน้ำก่อนได้ไหมครับ
ฮะ แล้วอย่าหายไปนะ
ครับครับครับ
หายไปอาเอาตายแน่นะ
ครับผมครับผม
เข้าห้องน้ำนะคะเดี๋ยวดาวไปช่วย
โอ้ไม่ต้องครับไม่ต้องไปช่วยแบกขอบคุณมากครับผม
อุ้ย
นะครับผม
กล้าพูดช่วยแบก นะ ทำขนมหวาน อย่าให้คุณต้น
ฮัลโหล เจนเหรอครับเจนกลับรถกลับไปก่อนเลยนะครับ อ๋อเปล่าคือตอนนี้คุณอาเขาติดธุระอยู่อาจารย์ไม่สามารถคุยได้ครับ นะครับ
คุณต้นเสร็จหรือยังอะคะ
อ๋อไม่มีอะไรครับเสียงชิวาว่าข้างบ้านครับ ครับครับครับจ้าจ้าแค่นี้นะเจนนะ เฮ้ยอะไรล่ะ
แหมไหนบอกจะมาเข้าห้องน้ำไงคะมาคุยโทรศัพท์กับใครฮะวันนี้เลยทำเบเกอรี่มาตั้งแต่ตี 2ค่ะคุณต้นขาต้องรีบกินนะคะเพราะว่ามันถ้ามันเย็นแล้วมันจะไม่อร่อย นี่ขนมไข่ทำมา
คือคุณดาวผมมาท้องอืดอยู่ผมไม่อยากกินนะครับ
โอ้ยท้องอืดนี่ทรมานนะคะคุณพี่แหววก็เป็นเนี่ย
พี่แหววอย่าเพิ่งขัดตอนนี้ได้ไหมคะท้องอืดท้องอืดอะไร โอ๊ยแต่ โอ๊ยคุณต้นหลุดไปนิดนึงคุณต้นขาท้องอืดเนี่ยไม่เป็นไรหรอกค่ะทานเบเกอรี่ของดาวไปเนี่ยนะคะท้องหายอืดแน่เลยเพราะมันอร่อยมากมัมมัม
ผมไม่เปิดให้
ไม่ต้องโถ่เลยต้นบ้านอาเปิดเองฝากดูแลพี่ก็ด้วยนะ
อยู่กับหนูปลอดภัยค่ะ
ไม่ต้องห่วงบ้านอาตามสบายบ้านอาบ้านอาบ้านอา เฮ้ยต้น
ครับ
ประตูบ้านอานี่มันผลักออกแล้วมันดึงเข้าวะ
อ้าวก็บอกว่าบ้านอาก็แล้วแต่อาจะเปิดแล้วกันนะครับ โอ้โห นึกว่าอยู่เยาวราช
ใช่ โดนใจฉันเลย
ขอโทษค่ะคือไม่ทราบว่า มาถูกบ้านหรือเปล่าอะค่ะ
คือนี่มันบ้านเลขที่55ครับ
อ๋อค่ะ
คือ ผมชื่อพงษ์แล้วคุณชื่อ
อ๋อเจนค่ะ
เจนเหรอฮะ
ค่ะ
ชื่อเจน
โอ้ยปวดท้องอ่ะ
เอ้าทำไมคุณต้นเป็นอะไรปวดท้องล่ะคะ
คุณเจนอยากจะหาใครหรือเปล่าคือว่าแถวนี้ผมรู้จักหมดทุกบ้านเลยครับให้ผมช่วยได้นะครับ
คือจริงๆก็คิดว่าน่าจะมาถูกบ้านแล้วล่ะค่ะแต่ว่าเดี๋ยวก่อนนะคะเมื่อกี้ได้ยินว่ามีคนท้องอืด นี่ค่ะ Air-X ค่ะ
อะไรนะ
Air-X ค่ะ คือยาตัวนี้นี่นะคะจะช่วยขับลมในกระเพาะอาหารแล้วก็ลำไส้ค่ะจะช่วยบรรเทาอาการท้องอืดแน่นท้องแล้วก็จุกเสียดได้เป็นอย่างดีเลยค่ะก็เมื่อกี้มีคนท้องอืดใช่ไหมคะฝากเอาไปให้ด้วยละกันค่ะ
อุ้ย ใจดีมากเลยอะ
ไม่เป็นไรเลยค่ะยาเนี่ยหาซื้อได้ตามร้านค้าทั่วไปเลยค่ะแล้วถ้าเทียบกับยาตัวอื่นในท้องตลาดต้องบอกว่า Air-X เนี่ยนะคะมีประสิทธิภาพในการขับลมดีที่สุดเลยค่ะ
ผมทราบดีครับ
ค่ะ
คือจริงๆรถที่บ้านนี่ก็มี IS ครับแต่ว่า มันหมดเมื่อวานนี้เองครับ
อ๋อโอเคถ้างั้นฝากด้วยนะคะเดี๋ยวขอตัวก่อนค่ะ
ครับ โอ้ยเดี๋ยวคุณเชน
ค่ะ
ผมยังไม่รู้จักคุณมากกว่าชื่อคุณเลยฮะ คุณเป็นเภสัชกรใช่ไหมครับ
รู้ได้ยังไงคะเนี่ย
โอ้โหอธิบายซะขนาดนั้นคือ เข้าไปในบ้านนะฮะคือจริงๆแล้วหลานชายผมคือมันเป็นคนที่กินยามากยากมากเลยครับเจ้าต้นหลานชายผมนะครับ
อ๋อต้นอ๋อ คุณอาอ๋อเป็นอาหลานกันเหรอคะ
อ๋อใช่ฮะเจ้าต้นหลานชายผมอยู่กับว่าที่หลานสะใภ้ครับ
ว่าที่หลานสะใภ้
ฮะ
โอ้ย
ไปค่ะไป
เอาเชิญ
โอ้
เอา
ย
แหววควรจะนั่งนี่ไหม
โอ้
อ๋อโอ้แววขอโทษค่ะโอ้สวยจังเลยค่ะเชิญค่ะ
ย
เชิญฮะเชิญ
โอ้ ย
คุณอา
ฮะ
อาคะ คุณต้นค่ะคุณต้นเป็นอะไรก็ไม่รู้นี่ดาวจะต้องทำยังไงคะเนี่ยจะต้องไปซื้อยาหรือเปล่าแหวว
เดี๋ยวพี่แหววปั่นจักรยานไปซื้อยาให้นะคะ
ไม่ต้องนี่มีคนมาช่วยแล้ว
ฮะ
นี่หนูดาวรู้จักกับคุณเจนซะเขาเป็นเภสัชกร
อืม
อ๋อ
เจน
ฮะ
ฮะ เอ้า
ค่ะ
รู้จักกันเหรอ
ไม่รู้จักค่ะไม่เคยรู้จักเลยค่ะคนนี้หลานใช่ไหมคะ
หลานเนี่ยกินยายากกินยาเย็นมากเลย
ค่ะ
ต้นนี่รู้จักคุณเจนนี่ เพื่อนหญิงอ่ะ
ว้าว
สวัสดีค่ะคุณต้น
สวัสดีครับ
คุณเจนเหรอคะ
ค่ะ
สวัสดีด้วยนะคะ ชื่อดาวค่ะ
ค่ะ
ภาษาอังกฤษเรียกว่าสตาร์นะคะ คือไม่อยากจะแนะนำเลยแบบว่าเป็น ว่าที่คู่หมั้นของคุณต้นนะคะ
เฮ้ย
เฮ้ยอะไรอ่ะ
อะไรวะ
เออเออขอแสดงความยินดีด้วยล่วงหน้าเลยแล้วกันนะคะ
ขอบคุณค่ะ
เออก็ไม่ใช่อย่างนั้นนะ
โอ้ยไม่ต้องเขินนะแหม ขี้เขินขี้เขินขี้อายไม่ต้องเสียยี่ห้ออาหมด
ค่ะ
ไม่ได้เขินไม่ได้อาคุณอา
โอ้ยดูเหมาะกันดีนะคะ
เหมาะมากค่ะ
น่ารักค่ะ
คุณเจนเชิญนี่ฮะขนมเชิญเลยฮะ
ทำเองทำเอง
ตามสบายครับตามสบาย
อุ้ยร่อนแป้งตั้งแต่ตีสอง
เออ คุณเจนครับขอโทษนะครับคุณเจนเป็นเภสัชใช่ไหมครับผม
ค่ะ
คือผมมีเรื่องจะปรึกษาเรื่องยานิดหน่อยครับ
ฮะ
ขอเชิญทางนู้นได้ไหมครับ
อ๋อได้เดี๋ยวไปเป็นเพื่อนค่ะ
เจน
ฮะ
คนเดียวดาวไม่เกี่ยว
โอเคโอเค
คุณเจนเชิญทางนี้นิดนึงนะครับ เจนคือมันไม่ใช่อย่างที่เจนคิดนะ
ว่าที่คู่มันเนี่ยนะ
โหเจนเจนเข้าใจผิด
ไม่ต้องพูดอะไรเลยไม่ต้องพูดอะไรแล้ว
ชอบสิน่า
โหเจนนะ
โอ้
ชอบ
นั่งครับเชิญนั่งฮะนั่งฮะ
เจนทานขนมค่ะคุณต้นมานี่เร็วค่ะ
โอ้ยไม่ใช่ไก่
มานี่เร็ว
โอ้ย
มีขนมต่อมาน้ำส้มไหมน้ำส้มนี่มัม
โทษนะคะไม่ทราบจะแต่งงานกันเมื่อไหร่คะ
แต่งงานอุ้ยเรื่องแต่งงานเนี่ยเหรอคะที่วางไว้ในหัวนี่อีก2 เดือนเลยค่ะ
เฮ้ยอะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ
ทำไมนานไปเหรอ
มันไม่ใช่นานครับคุณอาแต่ว่า
คือไม่อยากจะประกาศให้คนนอกรู้ใช่ไหมคะ
โอ้ย
เออแล้วคุณเจนล่ะครับ สนใจที่จะเป็นคนในบ้างหรือเปล่าครับ
เฮ้ยคุณอาระวัง
เฮ้ย
โอ้คุณอาเมื่อกี้ยังบอกเตะปี๊บดังอยู่เลยตอนนี้ขาอ่อนแล้วอ่ะ
โอเคไหมคะ
คุณอาคะระวังหน่อยนะคะเอามาพาดกินง่ายๆนะคะ
ฮะ นั่นน่ะดิ
คุณอาครับผมว่า
ฮะ
เราคุยเรื่องงานกันเลยดีกว่านะครับ
เฮ้ยเอายังไม่พร้อมอ่ะ
คือจริงๆไม่ดีนะคะถ้าเกิดว่าอิ่มๆแล้วทำงานเลยมันอาจจะเกิดแก๊สในกระเพาะอาหารได้ค่ะคุณนี่ท้องอืดอยู่ไม่ใช่เหรอคะคุณต้น
นั่นน่ะสินี่ไงยา Air-X เนี่ยคุณเจนเอามาให้ดีมากๆเลยเนี่ย
เอายี่ห้อออกหน่อย
ทำไม เป็นอะไรท้องอืดใช่ไหมคุณน่ะ
ฮะ ท้องอืดแต่ไม่เอาครับผมไม่ได้เป็นอะไรทั้งนั้นน่ะ
อะไรเนี่ยสับสนทางอารมณ์นะคุณเนี่ยก็เมื่อกี้คุณบอกปวดท้องท้องอืดอย่างเงี้ยคุณก็ต้องกินยาสิเอายานี่กินกับน้ำส้มเลยอะ
เอาไม่ต้องน้ำไม่ต้องเลยค่ะ Air-X เนี่ยสามารถรับประทานได้เลยคือเคี้ยวแล้วก็กลืนได้ทันทีเลยค่ะยาเนี่ยจะได้แตกตัวเร็วนะคะน้ำไม่ต้องค่ะ
อ๋อค่ะ
โอ้โห
ค่ะ
พี่แหววก็ท้องอืดค่ะพี่แหววทานได้ไหมคะคือพี่แหววท้องอะค่ะพี่แหววกลัวเป็นอันตรายค่ะ
ค่ะ โอ้จริงๆพี่แหววทานได้เลยนะคะคนท้องทานได้ไม่อันตรายนะคะเพราะว่าตัวยาเนี่ยจะไม่ดูดซึมเข้าไปในร่างกายของเราค่ะแต่ว่าห้ามทานเกินวันละ500มิลลิกรัมค่ะ
งั้นก็ แบ่งให้แหววได้
ได้
ส่วนเจ้าต้นเอาไปแผงเลยอ่ะดู
ค่ะ
อุ๊ยไม่เป็นไร
ได้จัดการเลย
แบ่งกัน
ค่ะพี่แหววเอาไปอีกเลยนี่เอาไปทั้งแผงเลยค่ะ
อ๋อ มีเยอะเลย
เอาไปเลยแต่ว่าพี่แหววฟังนิดนึงนะคะพี่แหววต้องทาน
เหรอ
1-2 เม็ด4เวลาหลังอาหารแล้วก็ก่อนนอนด้วยนะคะตัวยาจะช่วยขับลมออกจากร่างกายด้วยการเรอหรือไม่ก็ผายลมนั่นเองนะคะแล้วก็อย่างที่บอกค่ะตัวยาจะไม่ดูดซึมเข้าไปในร่างกายเพราะฉะนั้นไม่อันตรายต่อเด็กในท้องแน่นอนทานได้ไม่ต้องกังวลเลยนะคะ
เอ้ยแต่ว่าพี่แหววเนี่ยเป็นคนท้องอืดบ่อยมากเลยถ้าสมมติว่าพี่แอลคลอดน้องออกมาแล้วแล้วพี่แหววอยู่ในช่วงให้นมน้องแล้วพี่แหววกิน
ค่ะ ค่ะ
Air-X แล้วน้ำนมของพี่แหววจะเป็นอันตรายมีสารปนเปื้อนไหมคะ
ไม่มีแน่นอนค่ะทานได้เลยพี่แหววสบายใจได้ค่ะ
ตายแล้วน้ำนมไม่มีสารปนเปื้อน
โอ้ยคุณเภสัชกรคนสวยขอบคุณนะคะคุณผู้ชายคะถ้าจะมีเมียเนี่ยเอาแบบนี้นะคะ
โอ้ย
หยุดพูดแล้วกินเข้าไปเลย เฮ้ย กินเข้าไปสิพ่อทอกิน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 ไปแห่ท้องอืดแล้วยังดื้ออีกกิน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 
กินสิคะนี่ฉีกให้
เนี่ยจริงๆนะฮะ
นี่
คือผมได้ยินเสียงคุณเจนพูดอธิบายแล้วเนี่ยนะฮะผมอยากจะกินให้หมดตั้งแผงเลยละครับเนี่ยโอ้โหจริงๆฮะ ไอ้ต้นกินสิพ่อทอไม่ได้ยินที่คุณเจนบอกแล้วก็กินสิ
ครับ ไม่กินนะครับ ไม่กินไม่อ้า
อ้าปากสิคะแหกปากออกมา
ไม่แหก
กิน
ไม่กิน
กินสิคะคุณต้น
กินเดี๋ยวนี้
ไม่เอาผมไม่กิน
กินนะเนี่ย
คุณต้น
ครับ
กินเดี๋ยวนี้
อ้าวเฮ้ยโอ้โห นิ้วด้วย
อยากให้ทานยาค่ะเห็นดื้อ
อ๋อ
อร่อยไหม
เชื่อเภสัช
คุณเจนครับ คือผมเนี่ยเวลาที่พออายุมันมากขึ้นนี่นะฮะมันก็เกิดอาการท้องอืดมันกินอะไรมันก็อาหารมันก็ไม่ค่อยย่อยอะฮะถ้าเกิดมีปัญหานี่ผม ให้คุณเจนช่วยแนะนำได้ไหมฮะ
ด้วยความยินดีเลยค่ะ
ผมขอตัวนะครับ
อีกแล้ว ไม่ต้องไปนั่งอยู่นี่
เฮ้ยเอาไงดีวะเนี่ย โอ้ย
แปลก
เอายังไงดีล่ะเนี่ย
ไม่ ตกใจเหมือนกันนะนี่
โอ้ยจะมานั่งตรงตอนนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่อะคุณอา เอ้ยคุณอามาก็ดีแล้วคือผมว่าเราคุยกันเรื่องงานดีกว่าครับ
ยัง
ทำไมอะครับคุณอา
ก็เพราะว่าอา ตกหลุมรักคุณเจน
เฮ้ย
อาอยากจะขอคุณเจนแต่งงาน
เฮ้ยจริงเหรอคะคุณอา ตายแล้วตาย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 ทำไมคู่เราสองคนนี้มันเหมือนกันเลยจริงไหมคะคุณต้นคู่เรานี่เหมือนโอ้ย ไม่คิดจะขยับเลยเหรอคะคุณ <laughs> แหม เก้าอี้ไม่ได้ยาวนะคะคุณต้นนี่เราสองคนเนี่ยเหมือนกันเลยนะคะเขาเรียกว่าเจอกันนี่ก็ตกหลุมรักตั้งแต่แรกพบเอางี้ดีไหมคะคุณอาเราจัดงานแต่งงานพร้อมกันสองคู่ไปเลย
ไม่ได้
ดี
ดี
ไม่ได้ไม่ได้
สองคู่
ไม่ดี
ทำไมอะก็เตียงข้างกันเลย
ขอโทษนะคะ เจนว่าจะขอตัวกลับก่อนนะคะ
คุณเจนครับ
เฮ้ย
แต่งงานกับผมนะครับ
แต่งงานเนี่ยนะคะใช่ค่ะเมื่อกี้นี้เพิ่งคุยกันเองค่ะว่าเราจะจัดงานแต่งงานพร้อมกันเลย
โอ้ย
เนาะ
ไม่ได้ครับ คุณอาจะแต่งงานกับเจนไม่ได้อะ เพราะเจนคือคนรักของผมอะอา
ฮะ คุณหลอกดาว
โอ้ยลายเดียวเนี่ยยาวเหลือเกิน
ไปเดินลงบันไดไปเลยอะ
แสดงเต็มเหลือเกิน ดาว คือคุณดาวครับ คือผมขอโทษจริงๆนะครับ
ไม่อยากฟัง
แล้วแต่ คุณอาครับผมขอโทษด้วยนะครับที่ผมไม่บอกความจริงกับคุณอา ผมกลัวบอกความจริงกับคุณอาไปแล้วคุณอาไม่ลงทุนเปิดบริษัทใหม่ให้ผมอะ เจน คือผมขอโทษนะคือผมไม่ได้ตั้งใจให้เรื่องมันบานปลายไปแบบนี้ แต่ผมอยากจะบอกคุณนะว่า รักคุณนะ
หายท้องอืดหรือยังอะ
อุ้ย อุ้ย ครับหายแล้วครับคุณอา ขับลม
กลิ่นมันมาด้วย
เหรอ จริงเหรอ
นี่แหละ แล้วก็ดื้อตั้งนานสองนานอ้อมค้อมอยู่ได้แกต้องแก้ปัญหาให้มันตรงจุดสิเนี่ยทนอยู่ตั้งนานเนี่ยถ้ากินยา Air-X ตั้งแต่แรกเนี่ยแกก็หายท้องอืดเป็นตั้งนานแล้ว
ครับขอบคุณครับอา
แกต้องเชื่อที่ผู้ใหญ่เขาแนะนำแกสิเข้าใจไหมฮะ
ครับ
แต่อาเข้าใจแกนะเอางี้ อาเนี่ยจะลงทุนร่วมทุนร่วมหุ้นเนี่ยร่วมหุ้นกับบริษัทของแก
ครับ ครับครับดีครับ
อ่ะดีไหม ดี แต่
แต่
มีข้อแม้อยู่ข้อหนึ่ง
โอ้โหข้อแม้อะไรครับคุณอา
แกจะต้องมีคู่ชีวิตที่เป็นหลักเป็นฐาน
เนี่ยคุณอาหนูรออยู่
โอ้โหคุณอาไม่เอาอะครับ
และผู้หญิงคนนั้นก็คือ
นาบอกเขาไปค่ะ
หนูเจนคนเนี้ย
อ้าวเฮ้ยอา
เอาอะไรวะ
เฮ้ยตีกัน คุณอาครับคือผมตั้งใจอยู่แล้วครับว่าจะเป็นเจนนะครับ
คือ คุณเจนครับคือไอ้เจ้าหลานชายของผมเนี่ยมันอาจจะเหลวไหลบ้างอาจจะดื้อบ้างแต่มันเป็นคนดีนะครับคุณเจนให้โอกาสอีกสักครั้งนะครับ
นะเจนนะ
จริงๆต้องขอโทษด้วยนะคะคุณพงษ์ที่ พูดโกหกเอาไว้อะค่ะ
อา เรียกอา
ค่ะ
อา ต้องโถแหมเป็นแฟนหลานก็ต้องเรียกเหมือนหลานสิครับ
ดองกันไงดองกัน
ก็ได้ค่ะคุณอา
มันต้องอย่างนั้นสิครับ
ทุกอย่างดีมากเลย
ขอบคุณนะเจนะ
อาก็ไม่มีอะไรนะนอกจาก เนี่ยอ่ะให้ IX หันหน้าถูกแล้วใช่ไหม
ถูกแล้วครับ
เนี่ย คือมีปัญหาเนี่ยท้องอืดขึ้นมาเนี่ยจะได้แก้มันถูกจุดไง
ขอบคุณมากครับอา ท้องอืดเคี้ยว Air-X
เฮ้ยจะทำได้ไงอ่ะ
ผมเป็นพรีเซนเตอร์
โอ้โห
เอาอีกสักรอบไปครับ
พอละ
ท้องอืดเคี้ยว Air-X
เอาละทุกอย่างก็จบลงได้ดีแล้วใช่ไหม
ครับผม
เพราะฉะนั้นก็ happy ending
เย้
ให้ไว้ตบมือค่ะ จบรายการคุณ ดิ้งเด้งเลยค่ะคุณอา หนูนั่งตายกับยายแหววเนี่ยไม่มีใครเห็นหนูเลยใช่สิหนูใช่พรีเซนเตอร์ Air-X มันเกิดอะไรขึ้นคุณอาหนูตื่นมาตั้งแต่ตี 2มาร่อนแป้งมาทำเบเกอรี่ตั้งแต่เช้าเอามาให้คุณต้นกินแล้วหนูก็ไม่ได้เป็นหลานสะใภ้เพราะอะไรคะ What happened
ก็ขนมที่หนูทำมามันทำให้เจ้าต้นมันท้องอืดแต่ยา Air-X ของคุณเจนน่ะทำให้เจ้าต้นมันสบายท้อง
ดำก็ดำเหมือนกัน ต่างแค่ Air-X ถ้างั้นคราวหน้าหนูจะไม่มาตื่นตั้งแต่ตี 2ทำเบเกอรี่แล้วค่ะหนูแค่เอา Air-X มาให้ผู้ชายก็รอดแล้วใช่ไหมคะ หนูจะแก้ตัว
ถ้างั้นคุณผู้ชายก็อย่าลืมซื้อ Air-X ให้แววสักโหลสองโหลด้วยนะคะ
จะเอาไปทำไมตั้งเยอะแยะจะไปขายเหรอ
อ้าวก็ท้องอยู่ก็กินได้คลอดลูกแล้วก็ยังกินได้ลูกโตและมีฟันก็เคี้ยวได้กินได้อีกก็กินกันต่อๆไปก็ซื้อไว้เยอะๆสิคะ
ดีมากเลยงั้นก็เก็บไว้ให้ ลูกของเจ้าต้นกับหนูเจนด้วยกันแล้วกันนะ
ไม่ต้องครับคุณอาคือลูกผมที่คลอดออกมาเนี่ยยังเคี้ยวไม่ได้ครับผมมีชนิดน้ำนะฮะไว้ปล้อนใส่ปากเด็กทารกเลยนะครับผม
เฮ้ยทำไมพ่อแกรู้อ่ะ
ก็ผมเป็นพรีเซนเตอร์ Air-X
ดีมากเลยอ่ะ
ท้องอืดเคี้ยว Air-X
เอาละตอนนี้ก็ happy ending จริงๆแล้วนะ
ค่ะ
ไม่มีใครขัดแล้วนะ
ไม่ขัดครับผม
อย่าขัดนะ
ไม่ขัดเดี๋ยวขัดแล้วเงา
ทำไมรู้ล่ะ
เพราะผมเป็นพรีเซนเตอร์ไม่เกี่ยว
เอาละครับก็เป็นอันว่าทุกอย่างเราจบลงได้ดีนะครับ
ครับผม
ค่ะ
happy ending ครับ
Air-X
เอาละค่ะและนั่นนะคะคือ